สวัสดีครับผมพี่น้องช่องเกษตรปันสุขทุกท่านนะครับผมนะครับมื้อนี้พาพี่น้องเฮานะครับมาเบิ่งควายงามนะครับควายอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์นะครับสาวน้อยงามๆครับมื้อนี้นะครับนำมาฝากพี่ตอนน้องเฮาคือเก่านะครับอยู่กับคอกหอยนัดมื้อนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
นะครับมื้อนี้มีอยู่จักโตครับ
มื้อนี้มีอยู่สองโตครับ
นะครับมีอยู่สองตัวสองรายการนะครับผม
ครับผม
นะครับที่เด็ดครับพี่น้องมื้อนี้
ครับ
นะครับนำมาฝากนะครับสายพัฒนาเฮาผู้ใดกำลังมองหาควายสาวน้อยงามๆเนาะครับผม
ครับผม
นะครับแม่บอกแม่พันธุ์นะครับมื้อนี้สองรายการ
ครับผม
ฝากที่ตั้งนะครับ
ครับที่ตั้งอยู่บ้านกระนวนอำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นครับ
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ สอง สี่ สี่ ครับ
นะครับสามารถแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้เนาะครับผม
ครับได้ครับผม
นะครับพี่น้องมาเบิ่งเลยครับรายละเอียดกันครับตัวที่แรกนะครับแม่นี่นะครับผมตัวนี้เพิ่นเป็นลูกพ่อได้ครับนี่
ครับ ครับ ตัวนี้เพิ่นเป็นลูกสาวพ่อไอ้เพชรสยามครับผม
ลูกสาวเพชรสยาม
ครับผม
นะครับผมได้เดือนครับ
อายุสิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือน
ครับ
แต่ว่าโค้งสร้างมาดีเลยนะครับตัวนี้
ครับโค้งโค้งสร้างแข้งขากระดูกมาดีครับกับส่วนสูงตอนนี้ร้อยสามสิบบวกลบเลยครับ
มาเต็มเลยครับ ร้อยสามสิบนะครับ
ครับผม
เบิ้งครับพี่น้องนะครับจุดเด่นของคนเลยก็คือกระดูกโค้งสร้างนะครับ
นี่ครับ ครับกระดูกโค้งสร้างนี่ครับเมืองหน้าตาหน้าเขาเนี่ยครับ
หน้าตาหน้าเขา นะครับปานควายเถือกเลยครับพี่น้องเดียวมานี่
นี่ครับ ครับเป็น
นะครับหัวกระโหลกนะครับพี่น้องเบิ้งกว้างๆนุ่นๆเลยนะครับค้นเขาใหญ่ๆเนาะครับผมนี่
ครับผม นะครับ ครับคนเขาใหญ่หนาโหนกดีครับตัวนี้
เขาเพิ่งออกครับพี่น้องเบิ้งครับ
แม่นครับผมนี่ครับเขากลมๆเลยครับ
กลมๆอยู่ นะครับพี่น้องเบิ้งเอาหน้าตา
อนาคตไกลนี่ครับ
อัตลักษณ์ชัดเจนเลยตัวนี้แข้งขายาวกระดูกใหญ่
ครับ แข้งขาแม่นครับตีนเพิ่มดีขนาดครับ
เบิ้งเอาครับพี่น้อง
ครับ
นี่แหละครับเพิ่นว่าควายสีใหญ่ครับพี่น้องก็เบิ้งเอาเลย
ครับผม นี่ครับ
บันท้ายหางลำโตถือว่าได้ยาว
ครับยาวครับ
แล้วก็ส่วนสูงมาดีเลยครับตอนนี้
ครับส่วนสูงมาดีครับร้อยสามสิบครับ
เพิ่นเกิดจากแม่สายใดครับ
เกิดแม่สายอุทัยครับ สูงร้อยสี่สิบห้าครับ
แม่เพิ่นนี่เป็นสายอุทัยสูงร้อยสี่สิบห้าแล้วครับผม
แม่นครับ
ตัวนี้อนาคตแม่บอกแม่พันธุ์สวยๆเลยครับพี่น้องเบิ้งเลยครับควายน้อยซ้ำนี่ยังสูงซ้ำนี่ครับพี่น้องกับเบิ้งเอาอนาคตเพิ่นเลยครับตัวนี้พันธุกรรมดีๆชัดเจนเพชรสยาม
ครับผม ครับ นี่ครับ ครับเพชรสยามครับผม
เป็นลูกซ้ายของลุงเพชร
แม่นครับผม
ตัวนี้ถือว่าเป็นสายลุงเพชรร้านลุงเพชรเลยครับ
ครับผม
นะครับตัวนี้สวยๆอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์ใหญ่ๆจังสิ
นี่ครับ ครับผม
นะครับแบ่งพี่น้องเข้าไว้หลายปานใดครับ
ตัวนี้ผมเปิดไว้สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าพัน บาท
แม่นครับผม
ราคาดีเลยครับพี่น้อง
ครับ
นะครับพี่น้องก็ต่อรองเอาเนาะครับ
ครับราคาคุยกันเลยครับผม
คุยกันได้อีกต่อรองสอบถามกันได้ครับพี่น้องให้เบิ้งชัดๆเลยครับผม
ครับผม นี่ครับ
สวยเลยครับอัตลักษณ์หน้าตาอ่องคอเอิกมะพร้าวหนังหลายๆเนาะครับ
นี่ครับ แม่นครับหนังคุณครับเปิดผ้ากว้างๆเลยครับเนี่ย
นะครับเบิ้งครับ เอิกมะพร้าวกว้างเลย
ครับ
ใหญ่ๆนะครับพี่น้องแข้งขากระดูกเล็บ
ครับเจียงขาตีนเพิ่มแม่นครับ
ตีนใหญ่เล็บกะลา
ครับผม
นะครับกีบเล็บกีบเท้าใหญ่นะครับพี่น้องเบิ้งครับรอบๆลำคิงเพิ่นนะครับว่ามีตำหนิไซเนาะครับ
ครับผม ครับว่ามีตำหนิครับรับประกันทุกตำหนิครับ
เบิ้งเอาเลยครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผู้ใดกำลังมองหาเป็นสาวน้อยอนาคตไกล
ครับถ่ายก็ดีหางก็ยาวเลยครับนี่ครับหางดีถ่ายดี
นะครับ เบิ้งเอาครับพี่น้องหางถ่ายสวยๆนะครับอนาคต
ครับผม
รับรองว่าตรงใหญ่คือพ่อคือแม่แน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้นะครับส่วนสูงมาดี
ครับอนาคต ใหญ่แน่นอนครับตัวนี้แม่นครับ
นะครับพี่น้องเบิ้งเอาเลยนะครับลูกสาวเพชรสยามสิบเอ็ดเดือน
ครับผม
สูงร้อยสามสิบนะครับ
ครับสูงร้อยสามสิบครับ
นะครับเกิดจากแม่สายอุทัย
เกิดจากแม่สายอุทัยร้อยสี่สิบห้าครับ
นะครับพี่น้องเบิ้งนะครับผมสวยๆเลยราคากับเปิดไว้ว่าแรงครับตัวนี้
ครับเปิดไว้สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นหาต่อรองกันได้
ครับราคาคุยกันดีครับผม
ที่สำคัญก็จัดส่งให้
กะรวมส่งฟรีครับกะเน้นชมตัวจริงครับตัวนี้อยากให้มาเบิ้งมัน
คือเก่า
งามอีดีครับตัวจริง
นะครับอยากให้มาชมหน้าคอกครับพี่น้องผู้ใดสะดวกก็เข้ามาเลยครับ
แม่นครับ ครับตัวจริงตัวใหญ่ครับ แม่นครับ
นะครับพี่น้องสวยๆเลย
ครับ
รายการที่แรกของเรา
ครับ
นะครับพี่น้องอยากให้พี่น้องเบิ้งชัดเจนเลยครับตัวนี้
ครับ
บ่มีตำหนิ
เบิ้งโดนๆนะครับมีสองตัว <laughs> นี่ครับท้ายหางเบิ้ง
นะครับพี่น้องพอเลี้ยงครับผม
ท่ายางท่านั่นครับนี่ครับ
ถือว่า อนาคตสดใสแน่นอนครับตรงสินะครับพี่น้อง
ครับ อนาคตดีครับ นี่ครับ
เบิ้งเลยครับ สวยๆครับผมเอาไปเบิ้งกับรายการที่สองนะครับ
ครับ
เอาครับพี่น้องเขามาเบิ้งกันต่อกับรายการที่สองนะครับตัวนี้
ครับผม
นะครับรายละเอียดเพิ่นนะครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวพ่อเบิ่มพันล้านครับ
นะครับลูกสาวเบิ้มพันล้าน
ครับผม
นะครับอายุเพิ่นหลายปานใดครับ
อายุสี่เข้าสองปีครับผม
นะครับส่วนสูงหลายปานใดครับ
ส้นสูงร้อยสี่สิบบวกลบครับ
ร้อยสี่สิบนะครับพี่น้องเบิ้งเลย
ครับ
เนื้อโต
เป็นสาวหน่อยฟันน้ำนมอยู่นะครับ
โอ้ฟันน้ำนมอยู่นะครับนี่
แม่นครับ
ครับพี่น้องแสดงว่าเพิ่นสิใหญ่ไปหลายครับตัวนี้
ครับอนาคตไกลครับตัวนี้
เพราะว่าตอนนี้ก็ร้อยสี่สิบแล้ว
แม่นครับผม
นะครับพี่น้องให้เบิ้งลำตัวด้วยครับเนี่ยคิงเพิ่น นะครับหนังนาซาใหญ่
ครับ
ตัวนี้ครับพี่น้องที่สำคัญหน้าตาสวยเลย
ครับอ่าสวยเชื่องๆเลยครับ
อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจน
ครับ
นะครับแข้งขากระดูกโค้งสร้างมาดีเลยครับตัวนี้
ครับผม
พี่น้องเบิ้งเอานะครับผู้ใดกำลังหาควายแม่สาวนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าสาวฟันน้ำนมอยู่
ครับผม
นะครับสีใหญ่สูงกระดูกโค้งสร้างหนังหนาๆครับพี่น้อง
ครับ
เบิ้งเอาเลยครับผมพันธุกรรมชัดเจนสายเลือดของพ่อเบิ้ม
ครับผม
เบิ้มพันล้าน
ครับผม
นะครับตัวนี้ เบิ้งครับพี่น้อง แม่เพื่อนนี่เป็นสายใดครับ
แม่เป็นไซเพชรอุดรครับ
เพชรอุดร
ครับผม
มาบวกกับพ่อเบิ้มครับ
ครับผม
พี่น้องเบิ้งเลยสวยๆบ่มีตำหนิไส้
ครับว่ามีตำหนิครับผม
นะครับ ตัวนี้อนาคตแม่บอกแม่พันธุ์สั้นดีเลยครับพี่น้อง
ครับอนาคตจันดีนะครับ
นะครับสวยๆเป็นตะเลี่ยงที่สำคัญหูความครับพี่น้อง
ครับผม ครับหูเชื่องนะครับ
จับได้สุหมองครับ
ครับ
ตัวนี้แบ่งพี่น้องเข้าไว้หลายปันใดครับ
ตัวนี้ผมเปิดไว้หามื่นหาครับ
ห้าหมื่นห้าพันบาท
ครับผม
ครับผมราคาเกษตรกรเลยครับพี่น้อง
ครับราคาเกษตรกรครับ
ต่อรองกันได้เหมือนเดิม
ครับต่อรองกันได้ครับ
ครับพี่น้องเบิ้งนะครับเบิ้งหน้าตาสวยๆเพิ่นนะครับเดี๋ยวก้มลงมาพี่น้องครับเบิ้งนะครับผม
ครับ
หน้าตานี่สวยครับค้นเขาค้นเขากระบาลใหญ่นะครับตัวนี้หน้าตาหวานเลยเนาะครับ
ครับ ครับผม
ตาแต้มแก้มจ้ำ
ครับผม
นะครับคออ่องเอิกมักเผาใหญ่ๆนะครับพี่น้อง
ครับแข้งขาดีครับแข้งขาใหญ่
เบิ้ง แข้งขากระดูกเล็บดี
ครับผม
นะครับกำไรขาดหน้าหลังทั้งคู่เลยครับพี่น้องตัวนี้ ให้เบิ้งรอบๆตัวเพิ่นเพิ่นเป็นควายที่หนังหลายเนาะครับตัวนี้
ครับผม
หนังหนาซาใหญ่ครับพี่น้องที่สำคัญบั้นท้ายหาง นะครับหางนี่ยาวดีนะครับเลยคอหลายเลยครับตัวนี้
ครับ
นะครับเดี๋ยวจูงยางสู้พี่น้องเขาเบิ่งจากน้อยนะครับผม
ครับผม
นะครับผู้ใดกำลังมองหาครับพี่น้องควายแม่สาวนะครับ
ครับ
อนาคตดีนะครับ
ยังไม่ได้
ตัวนี้เป็นลูกสาวพ่อเบิ่มเด้อครับพี่น้อง
ครับสาวพ่อเบิ่มครับ
ส่วนสูงลำโตมาดีเลยครับตัวนี้
ครับ
นะครับหน้าตาสวยๆเลยครับพี่น้องเบิ่งเอา
ครับ
นะครับลูกสาวพ่อเบิ่มพันล้านนะครับ
ครับลูกสาวเบิ่มพันล้านครับ
อายุสิเข้าสองปีนี้นะครับ
ครับอายุวันที่สามสิบนี่ครับสีเขาสองปี
โอ้วันที่สามสิบสิ้นเดือนนี้นะครับ
แม่นครับสามสิบเดือนนี้นะครับ แม่นครับ
เพิ่นเกิดสามสิบ
ครับ
พฤศจิครับพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับเบิ่งเอาเลยตอนนี้ร้อยสี่สิบแล้ว
ครับตอนนี้ร้อยสี่สิบบวกลบครับ
อนาคตนี่ว่าสิได้ฟันคูนี่
อนาคตกับแม่นครับไปได้ไกลครับอนาคตพึ่งว่าเขียวว่าท่านล้นนี่ครับ
หลายเด้อครับ นะครับพี่น้องสิสูงไปก็นี่หลายครับผม
ครับ ครับหางดีไทยสวยครับเดี๋ยวเพิ่งหางเพิ่นครับหน้าตาดีครับตัวนี้หนาพัฒนาครับนี่ครับนี่ครับ
เบิ่งเอาครับพี่น้อง นะครับ สวยๆเลย ขอให้ยกดีเลยครับพี่น้อง
ตายืนครับ
เบิ่งเอาครับผมสวยๆเลยครับเป็นแม่สาวลูกพ่อเบิ่มนะครับ
ครับผม ครับลูกเบิ่มพันล้านครับมีเอกสารครบครับ
ร้อยสี่สิบบวกลบฟันน้ำนม
ครับผม
แน่นๆเลยครับพี่น้องตัวนี้
ครับ
นะครับอนาคตผู้ใดกำลังหาแม่บอกแม่พันธุ์ไปยืนคอกครับผมล้อเขียวเพิ่นขึ้นอีกคู่นึงครับพี่น้องครับผมฟันน้ำนมหลุด
ครับ นี่ครับเบื้องไทยเบื้องหางเพิ่นครับ
นะครับพี่น้องกับผสมมาเลยมากพอใด
นี่ครับ ครับผม
นะครับตอนนี้ก็เลี้ยงล้ออายุเพิ่นก้อนครับผม
ครับผม
ว่าสีหอดได้คู่กับความสูงอีกไปหลายนะครับ
ครับ ครับไปได้หลายเลยครับ
นะครับราคาว่าไว้กะ
หามื่นหาครับ
ห้าหมื่นห้าเปิดไว้ครับพี่น้อง
ครับ คือเสียวไปน้ำกันทั้งถือครับ ไปน้ำกัน
ต่อรองกันได้เหมือนเดิม
นาแม่ครับนาพัฒนามากเลยครูเนี่ย
เอาไปน้ำกันกับราคาพิเศษแน่นอนครับเพราะว่าควายมัน
ครับ กล้วยคัด
อยู่น้ำกันเลี้ยงใส่กันครับพี่น้องเบิ่งเอาสวยๆครับพี่น้องครับผมว่ามีตำหนิไซเนาะครับ
แม่นครับ ครับว่ามีตำนี้ครับ ประกันทุกตำนี้ครับ
นะครับพี่น้องอยากฟังรายละเอียดหมองใดเพิ่มเติมก็แจ้งโทรมาสอบถามเนาะครับผม
ครับก็
มื้อนี้มีมาฝากอยู่สองรายการ
ครับมีฝากสองรายการครับ
นะครับผมมาชมตัวจริงกะเขามาเลยครับพี่น้อง
ครับ ครับเน้นชมตัวจริงครับ ตัวจริงนี่หนีบอกเลยครับ
อยากให้มาเบิ้งครับ
ใหญ่ครับ
ของสวยๆงามๆนะครับพี่น้องนะครับอยู่อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่น
แม่นครับ ครับผม
นะครับมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องเข้าไปส่ำนี้เนาะครับผม
ครับผม
มักตัวใดก็จังเลือกชมเอาเลย
ครับ
นะครับราคาเกษตรกรต่อรองได้คือเก่า
ครับต่อรองกันไหนคุยกันได้ครับ
นะครับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เบิ่งคลิปจนว่าจบคือเก่าครับมื้อนี้กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม